ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปาล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะปาล์มก็พาทุกคนมาร่องเรือยอชท์นี่ วันนี้นะคะเราจะไปกันที่เกาะเฮเป็น half day trip นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะต้องขึ้นเรือก่อน
เดี๋ยวขอลองเท้าใส่อะไรกัน
ว้า ขอบคุณค่ะ ก็ร้อนร้อนร้อน ให้ดูบรรยากาศในเรือ นั่งหน้าดีกว่า วันนี้นะคะเราจะล่องเป็นเรือยอชต์กัน ไปเที่ยวกันที่เกาะเฮนะ ผมทรงอะไรคะเนี่ย สาธุ
After that I briefing in English later. โอเคคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวไกด์ขออนุญาตนะคะ ชี้แจงโปรแกรมทัวร์นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะภูเก็ตฮันนีมูนทัวร์ยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปโปรแกรมเกาะเฮแหลมพรหมเทพนะคะบนเกาะเฮประมาณ สอง ชั่วโมง บนเกาะเฮนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะลงเล่นน้ำหน้าหาดนะคะ ให้ระวังหอยเม่นทะเลสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีรองเท้าหอยเม่นด้วยนะคะสำหรับบนเกาะเฮนะคะ จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้เราได้ใช้บริการฟรีมีร้านอาหารด้านบนนะคะเพราะฉะนั้น free for you you can take a shower there and you can change clothes also.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงไปที่เกาะเฮนะคะ ไปถ่ายรูปกันบนชายหาดนะ ตอนนี้นะคะ ฝนได้ตกเป็นที่เรียบร้อย สภาพ อ๋อ
รองเท้าใส่ไม่ได้
ตอนนี้นะคะ เราเจอศึกหนักก็คือฝนตกแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือต้องวิ่ง วิ่ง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  ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่กันที่บนเกาะเฮนะคะ หลังจากที่ เดินตากฝนเหนื่อย เดินตากฝนมาเมื่อกี้ แล้วบนเกาะก็คือแดดออกงงมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Coral Beach นะคะ น้ำทะเลสวยมากทุกคนดู ความฟ้า โอ้โห แล้วก็ตอนนี้นะคะ แดดก็คือดีมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำทะเลนะ ดูดิ น้ำใสมาก นี่ และตอนนี้นะคะเขาก็จะให้เราพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ จะถ่ายรูปเล่นน้ำหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆพายเรือคายักเล่น paddle board อะไรก็คือสามารถทำได้ในตอนนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวประมาณสี่โมงเย็นเขาก็จะเรียกขึ้นเรือนะคะ แล้วก็จะไปตกปลากันต่อ ก็เดี๋ยวปอมขอตัวไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ ผู้หญิงที่ไหน
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับขึ้นเรือแล้วหลังจากที่ ถ่ายรูปเอยอะไรเอยเล่นน้ำเอยกันเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อกันบนเรือนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมตกปลาให้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะ ตกได้ไหม
On the right hand side, name is Promthep Cape.
เราก็ มาที่แหลมพรหม เทพกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราสู้
Promthep Cape is the best viewpoint of Phuket.
คลื่นไม่ไหวเพราะว่าคลื่นสูง มาก
And if you would like to see the sunset in every day, I recommend this viewpoint.
เราก็จะเห็นแค่ตัวแหลมตรงนี้นะคะ
Okay, not far from Patong, you can ride by car and motorbike, take time about.
น้องคะ ไปส่งที่ห้องหน่อยได้ไหมคะ ไปส่งที่ห้องหน่อยได้ไหมคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเช็คอินกันที่ The Seas กาตะภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งได้แล้วนะ ก็เพิ่งจะมาเช็คอินหลังจากที่ไปทริปมานะคะ ตอนนี้ก็คือเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากตอนนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะไปที่ห้อง คืนนี้นะคะเราก็จะพักกันที่นี่เลย The Sis กะตะนะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะทำงาน มีเครื่องชงกาแฟให้ด้วย แล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เป็น king size แล้วก็มี โซฟาเล็กๆอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะเป็นทีวีนะคะ หนึ่งเครื่อง แล้วเราก็จะมาดู วิว ตะแดน เปิดยังไงอะ เป็นปัญหาของฉันอีกแล้ว ตะแดน ออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะเป็น อ่างจากุชชี่นะคะ อยู่ตรงนี้ ห้องของเรานะคะ ก็จะเป็นวิวนี้เลย เป็นโลโก้ของที่นี่นะคะ ข้างนอกจะเป็นสระว่ายน้ำ นี่ เดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำกันหนึ่งที ตะแดน ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำ สีไฟก็คือ เซ็กซี่เวอร์ Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งโดยประมาณ เอ๊ วิวจากห้อง พาออกไปดูข้างนอก ทะเลด้วย นี่ เป็น sea view นะคะ แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็ห้องนี้นะคะจะมีอ่างจากุชชี่ อ่างใหญ่เลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ผมก็จะไป one day trip ก็คือวันนี้เป็น day trip ทั้งวันนะคะ ที่ ที่ไหน เดี๋ยวรอติดตาม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดู อันนี้จะเป็นวิว สระว่ายน้ำ นี่ Breakfast time นะคะ ก็คือหกโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง ก็คือมาเป็นคนแรกหรือเปล่า โอ้ยปอเปี๊ยะ
A few moments later.
นี่นะคะเรามาอยู่กันที่ท่าเรือซีสตาร์นะคะ วันนี้เราจะไปเกาะเจมส์บอนด์กัน ก็เข้ามานะคะ เราก็จะมาเช็คชื่อ ชื่ออะไร ตรงณจุดนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งรอ มีทานอาหาร ทานชา ทานกาแฟอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีที่ให้ยืมโกปงโกโปร ถ้าจะมีตัวด้วยเนาะ
เดี๋ยวยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะคะ Sea Star Happy Journey Tour เนาะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนหนูชื่อหนิงนะคะ ไม่ได้เป็น staff ไม่ได้เป็นไกด์อะไรทั้งสิ้น แต่วันนี้จะมาบอกในเรื่องของโปรแกรมว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ไปทำอะไรกันบ้าง ที่ในทริปของเจมบอลไข่ของเรา
ตอนนี้นะคะก็คือต้องนั่งรอเขาเรียกไปขึ้นเรือนะคะ วันนี้ก็คือเป็นทริปที่มีคนไทยแค่สี่คนเท่านั้น นอกนั้นเป็นฝรั่งหมดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกาะเจมส์บอนด์ก็คือจะมีแต่ฝรั่งไปนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือวันนี้เราจะเดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทสักลำหนึ่งลำใดลำหนึ่งนี่แหละในนี้นะคะ วันนี้อากาศคิดว่าน่าจะเป็นอากาศที่เป็นใจ เมื่อวานก็คือไปเกาะเฮมาแล้วฝนตกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้วิ่งหนีฝนอีกหรือเปล่านะคะ
Not enough, we have one more. Kevin. One more, one more. Naila, Naila. You have some question. If you want to taking photo any location, you can call us all the time. one hundred percent today you get nice photo for sure. Um, team tour guide, and we have our team boat boy. Three boat boy together that take care all of you today. Uh, Phanak Island, fifty-six Island. Phanak is the first biggest island in Phang Nga Bay. No people living, no hotel.
ตอนนี้นะคะต่อคิวถ่ายรูป
הגיע הזמן.
ว้า เดี๋ยวดิ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่เกาะห้องนะคะ ตอนนี้เรากำลังพายเรือเข้าไปในถ้ำนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในจะมองเห็นหรือเปล่านะ นี่ ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะคะ แล้วก็เป็นถ้ำ เย้ อะไรนะ อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้ว ซูมไปไม่ถึง ตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นหินรูปสุนัข เห็นยอดตรงนู้นไหม ของจริงเหมือนอยู่นะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปในถ้ำอีกแล้ว เราเข้ามาในห้องแล้วนะคะ สวยไหมคะ เพื่อนเต็มห้องเลย <laughs> นี้เรามาอยู่กันที่อีกหนึ่งห้องนะคะ แต่ตรงนี้ห้องน้ำแรงมาก สวยมาก ไม่ร้อนอ่ะ แบบอากาศแบบเย็น แต่ร้อนแดด แดดแรงมาก นี่นะคะ ถ้าเรามองไปทางด้านบน ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ หัวใจของฉัน <laughs> อยู่บนนี้ น้ำสีพาสเทล อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มากินอาหารกลางวันกันที่ร้าน Sunny Seafood นะคะ นี่หิวจัด เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตอนนี้นะคะเรากำลังมาเดินสำรวจที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ปันหยีวิลเลจนะคะ เป็นหมู่บ้านปันหยี ก็จะมีของขายเต็มเลยนี่ เป็นแบบเป็นร้านค้า ขายต่างๆ ขายไข่มุก ขายเสื้อผ้านะคะ มีหมดเลย เป็นลูกอมแบบสมัยก่อนนะ
อยู่ชั้นมสามนะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นโรงเรียนเกาะปันหยีนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียน และข้างในนี้น่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ เป็นห้องเรียน วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยไม่มีเด็กนักเรียนเนาะ และนี่นะคะก็เป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำนี่ อยู่กลางน้ำเลย เป็นสนามฟุตบอลที่วิวดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ลงดิครับ นี่ตอนนี้เราพามาทัวร์สนามฟุตบอลลอยน้ำนะคะ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเขาพิงกัน นี่จะเป็นเขา ลูกหนึ่งนะคะ พิงกับเขาอีกลูกหนึ่ง แบบนี้ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาะไข่ ไข่ไอซ์แลนด์ ตอนนี้ก็คือเป็น free time เป็นเวลานั่งชิลนะคะ เราก็มานั่งโต๊ะ เขาเรียกอะไร เก้าอี้ผ้าใบ คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นั่งชิลไป เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปเล่นน้ำทะเลนะคะ น้ำใสมาก แล้ววันนี้นะคะ one day trip ของเราก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราไปที่เกาะเจมส์บอนด์กับเกาะไข่มาเนาะก็วันนี้สนุกมากๆ พี่ staff ดูแลดีมาก แล้วก็ถ่ายรูปให้เยอะมาก คือแบบทุกคน nice สุดๆเลย ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทาง Sea Star ด้วยนะคะ ที่ดูแลพวกเราสองคนเป็นอย่างดีนะคะ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกครับ
ไว้ทริปหน้าเราก็จะมาใช้บริการที่ Sea Star นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปั๊มจะปักไว้ให้ว่าปั๊มจอง จองผ่านเอเจนซี่ท่านหนึ่งเดี๋ยวปั๊ม ปักไว้ตรงนี้ให้นะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ที่พักนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าตอนนี้คือตัวเปียกไปเล่นน้ำทะเลมา คือทะเลใสมากที่เกาะไข่ แล้วก็แดดดีมาก คลื่นก็ค่อนข้างแรงแต่ว่าก็โดยรวมแล้วโอเคเลย สนุก ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย และที่สำคัญเลยนะคะ ทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ต้องขอขอบคุณทางภูเก็ต Insight Tour ด้วยนะคะ ที่ให้เรามาทริปดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆอ่ะ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะภูเก็ต Insight Tour ก็คือจะมีทัวร์แบบหลายที่มาก แบบโหมีเป็นสิบเป็นร้อยสามารถเลือกได้เลย ก็คือราคาดี ราคาน่ารัก อืม
นึกถึงภูเก็ตต้อง
นึกถึงภูเก็ตต้องภูเก็ต Insight Tour นะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเพจไว้ให้ตรงข้างล่างนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหน